สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ค่ะ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการสำหรับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้ง2แพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจ Facebook 2 แฟนเพจด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแฟนเพจสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจแหล่งเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรม ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมอยู่จากช่องทางไหน อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับวิทยากรและทีมงาน และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยจะดีที่สุดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดสำหรับข่าวสารดีๆ ที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมจะนำมาเผยแพร่ให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน ผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ของเราในวันนี้ จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งเป็นชุมชนที่มีอายุกว่าร้อยร้อยปีเลยนะคะ เป็นเส้นทางประวัติศาสตร์สำคัญในสมัยโบราณ เป็นเส้นทางของทัพพม่าค่ะ รวมไปถึงเส้นทางประพาสต้นสมัยรัชกาลที่ 5 ด้วย และอีกหนึ่งอย่างที่น้องๆหนูๆที่กำลังเรียนภาษาไทยอยู่รู้จักกันดี นั่นก็คือเส้นทางนิราศสุพรรณที่สุนทรภู่กวีเอกของไทยได้แต่งไว้ในราวๆปี 2374 และยังเป็นนิราศเพียงเรื่องเดียวที่แต่งเป็นโคลงที่มีระบบสัมผัสนั่นเองค่ะ ช่วงเวลานี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักถึงที่มาที่ไป และไปท่องเที่ยวที่ชุมชนบ้านแหลมกันค่ะ วันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญที่มีความเกี่ยวข้องกับชุมชนตำบลบ้านแหลมจังหวัดสุพรรณบุรี ขอเชิญทุกท่านพบกับคุณโสพลพันธุ ประธานกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนตำบลบ้านแหลมค่ะ สวัสดีค่ะ
ชุมชนตำบลบ้านแหลม
บ้านแหลมอย่างนี้
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะบีมขออนุญาตเรียกว่าพี่โสพลนะคะ
จ้า ยินดีจ้า
โอ้โห พลาดไปแล้วเมื่อกี้ตอนที่เปิดรายการบีมน่าจะบอกพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ชุมชนบ้านแหลมแบบนี้
จ้า
โอ้โห วันนี้พี่โสพลมาแต่งกายในชุด สีสันสวยงามมากเลยค่ะ มีผ้าขาวม้ามาด้วยผ้าขาวม้านี่คือผ้าขาวม้าของบ้านแหลมเลยหรือเปล่าคะ
ครับ ใช่ครับอันนี้ภาคนะเป็นลักษณะของสมัยก่อนเนี่ยก็ของผมเองเนื่องจากผมเนี่ยเป็นมีเชื้อพวกมอญ
อ๋อ
เป็นมอญปลายๆด้วยนะครับก็คือสมัยก่อนก็นุ่งโสร่งกัน
ค่ะ อ๋อ
นะครับเราก็เลยเอาแบบรากเหง้าของเราเนี่ยกลับมาย้อนดูให้เห็นว่าลักษณะเขาเมื่อก่อนเนี่ยวิถีชีวิตของเขาเนี่ยมันเป็นแบบนี้อยู่
โอ้ยเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ
ครับ
น่าสนใจมากๆ
ครับ
แต่ว่าก่อนอื่นเลย ที่บอกว่าชุมชนบ้านแหลมเนี่ยเป็นชุมชนที่มีอายุเป็นร้อยร้อยปี แสดงว่าเขาจะต้องมีประวัติศาสตร์มีที่มาที่ไป ตรงนี้อยากให้พี่โสพลช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับก็อย่างที่เมื่อกี้น้องบีมเกริ่นไปเมื่อกี้เนาะ
ค่ะ
สุนทรภู่ได้แต่งโคลงไว้เมื่อป.ศ. 2374 ประมาณนั้น ถ้าปัจจุบันนี้คือ190 ปี
โอ้
ใช่ไหมมัน
เกือบ200ปี
ใช่เห็นแล้วชัดๆเลยแต่จริงๆเขามีมาก่อนนั้นอีก ใช่ไหมฮะเพราะนั้นแล้วสุนทรภู่ได้แต่งโคลงณสุพรรณบุรีเป็นโคลงสี่สุภาพ ซึ่ง ในระหว่างที่ท่านมาเนี่ยท่านก็ได้พูดถึงที่นี่ไปด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วมันก็กลายว่าเป็นชื่อของชุมชนบ้านแหลมถามว่าทำไมชื่อชุมชนบ้านแหลมตำบลบ้านแหลมนะครับชุมชนบ้านแหลมเนี่ยอย่างนี้นะครับเป็นเรือนไทยโบราณ นะครับเป็นเรือนไทยโบราณไม่ใช่เป็นเรือนไทยเดี่ยวเรือนไทยหมู่นะครับเรือนไทยเมื่อก่อนเป็นเรือนแพด้วยนะ
อ๋อ
เรียงรายสองฝั่งแม่น้ำสุพรรณ
เรือนเป็นเรือนไทย
ครับเรือนไทยไม่ว่าเป็นเรือนไทยเดี่ยวเรือนหมู่เนี่ยเรียงรายสองฝั่งแม่น้ำสุพรรณระยะทางประมาณ5 กิโลด้วยกันจนเป็นที่มาของชื่อ ชุมชนบ้านแหลม
อ๋อแล้วอย่างนี้บ้านแหลมก็คือที่เรือนนี้เขาหลังคาแหลมแบบนี้ด้วยไหมคะ
ครับ ใช่เนี่ยเลยนี่ลักษณะที่เราทำเนี่ยคือเรือนไทย
อ๋อ
นะครับเรือนไทย
แต่บิมทราบมาว่าเรือนกับบ้านเนี่ยไม่เหมือนกันเคยคุยกับพี่โสพลไว้บ้านกับเรือนเนี่ยแตกต่างกันยังไงคะเผื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะยังไม่เข้าใจเพราะว่าบางคนก็จะพูดรวมไปเลยบ้านเรือนไทย
ใช่ อ่า
บ้านทรงไทยหรือว่าเรือนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่ชุมชนบ้านแหลมเนี่ยเป็นเรือนไทย
อ่า ใช่ ครับ
คือแตกต่างยังไงคะ
ก็คืออธิบายให้แบบชัดๆก่อน
ค่ะ
ที่อยู่อาศัยเราเนี่ยมันจะแบ่งประเภทเป็นอย่างนี้สมัยก่อนเนี่ยเป็นเรือนเป็นบ้านเป็นกระต๊อบใช่ไหมแล้วเขาจะมีแยกอยู่
ค่ะ
การที่คนที่อยู่บ้านอยู่เรือนไทยเนี่ยคือ พวกแบบเป็นข้าราชการ
อ
ผู้มียศถาบรรืดาศักดิ์อะไรเงี้ยใครอยู่เรือนไทยเนี่ยคือว่าโอเคปั๊บขึ้นมาทีหนึ่ง
ม
ปัจจุบันกลายเป็นมีอะไรมีแบบเป็นที่อาศัยเป็นทาวน์เฮาส์ก็มีใช่ไหมเป็นคอนโดเป็นอะไรขึ้นมาทีใช่ไหมครับเพราะนั้นบ้านเนี่ยก็คือเป็นคนปกติทั่วไปธรรมดาที่อยู่กันไม่เป็นหลังคาทรงแหลมอาจจะเป็นทรงปัญญาทรงหมาแหงนอะไรประมาณนั้นครับผม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ก็คือจะแตกต่างกันแล้วอย่างนี้บ้านทรงไทยกับบ้านเรือนกับเรือนไทยเนี่ยแตกต่างกันชัดเจนไหมคะ
ครับ บ้านก็คือตอนนี้มันเลยพูดรวมกันไปเลยว่ากลายเป็นบ้านเรือนไทย
เรือนไทยอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เพราะอย่างนี้เพราะบางจุดเนี่ยสังเกตเราเวลาไปเที่ยวดูนะมันจะมีที่อยู่อาศัยบางที่เนี่ยเป็นในหลังคาเป็นเรือนไทย
ค่ะ
แล้วก็อยู่มีอยู่ใกล้ๆกับเป็นบ้านที่ติดเป็นห้องเนี่ยเป็นไม่ใช่เป็นเรือนไทยไม่ใช่หลังคาแหลม
อันนั้นก็คือเป็น
เขาเลยเรียกมันเป็นว่าเป็นมีทั้งบ้านทั้งเรือนไทยอยู่ในที่เดียวกัน
นี่คือความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างบ้านกับเรือน
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ที่ ทีนี้เมื่อกี้ที่พี่โสพลบอกว่าชาวชุมชนบ้านแหลมเนี่ยเขาจะตั้งเรือนไทยไว้ริมน้ำตรงนี้เนี่ยเขาใช้วิถีชีวิตความเป็นมายังไงเหรอคะ
ครับก็คืออธิบายอย่างนี้ครับคือชุมชนบ้านแหลมจะพูดถึงเมื่อก่อนเนี้ยอายุเป็นนานมากใช่ไหมครับ
ค่ะ
สมัยก่อนพื้นที่ตรงบ้านแหลมเนี่ยนะครับเป็นป่าเยอะมาก เป็นป่าไม้เบญจพรรณต้นไม้เยอะมากแล้วก็มีสัตว์พวกเสือสิงสารสัตว์เนี่ยยังมีอยู่ช้างก็ยังมีอยู่
คือแถวแถวชุมชนระแวกชุมชนอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ใช่ยังมีอยู่ก็มันจะมีเรื่องแบบนี้ก็จะมีเรื่องเล่าในกับสุนทรภู่พูดถึงเหมือนกันนะว่ามาสุพรรณน่ะมาเจอเสือมาเจอจระเข้เจออะไรสิ่งหลายอย่างเลยนะแต่เกือบมาตายที่สุพรรณเพราะเรื่องยุง
อ๋อ โอ้โห
เพราะ ยุงเป็นโรคอะไรนะมาลาเรียไง
อ
อย่างอื่นเขาไม่กลัวหมดนะครับ
ื ม ค่ะ
แล้วทีนี้เขาก็เห็นเยอะเนี่ยชาวบ้านก็ปลูกเป็นเรือนไทยเป็นเรือนไทยสูงขึ้นมาก็หลังคา แบบนี้ก็แบบนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยคือแบบเนื่องจากมันอากาศมันร้อนก็เป็นหลังคาอากาศมันก็จะโฟลได้ถูกไหมครับ
ก็คือหลังคาแหลมๆสูงๆหน่อย
ใช่ครับแล้วใต้ถุนบ้านสูงเนี่ยว่าตอนคืนเนี่ยแล้วเขานอนเนี่ยนะครับแล้วเขานอนเนี่ยเขาชักบันไดขึ้นข้างบนเพื่อไม่ให้พวกสิงสาราสัตว์เนี่ยมันขึ้นบ้านได้
อ๋อ
นะครับแล้วประโยชน์อีกอย่างหนึ่งเวลาประมาณทั้งเดือนกันยา ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยประมาณ 3-4 เดือนเนี้ยหน้าน้ำท่วมน้ำหลากมาเนี่ยใต้ถุนบ้านมันก็จะอยู่ไม่ได้ก็ขึ้นข้างบน ใช่ไหมเวลาหน้าแล้งตอนกลางวันเนี่ยตอนกลางวันที่ถุนบ้านเนี่ยเขาก็ทำกิจกรรมอยู่ข้างบ้านข้างล่างหมดเลย จะสานเสื่อหรืออะไรเลี้ยงลงเลี้ยงลูกกับข้าวเนี่ยทุกอย่างข้างล่างเนี่ยเป็นกิจกรรมด้านล่างทั้งหมดเลย
อย่างนี้ก็แสดงว่า ตัวเรือนไทยที่ตำบลบ้านแหลมเนี่ยเขาจะต้องยกบ้านสูงใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือพื้นไอ้ใต้ถุนบ้านเนี่ยจะสู
อื
งมาก
มโอ้โหอันนี้น่าสนใจมากแล้วตัวเรือนไทยเนี่ยถือว่าเป็นทรงแบบโบราณมาตั้งแต่แรกเลยไหมในปัจจุบันนี้
ครับ ใช่ จะเป็นเรือนไทยเดี่ยวเรือนไทยหมู่เรือนไทยฝาปะกลเรือนไทยฝาเฟี้ยมฝาลูกฟัก หน้าจั่วก็จะมี3เพศเลยนะจั่วทรงพระอาทิตย์อะไรเงี้ย นะครับห้องเรือนครัวเนี่ยจั่วก็จะเป็นรูปพระอาทิตย์ที่มันระบายออกมาได้ก็จะมีอยู่มันออกมาจะแยกออกมา
อ๋อ โอ
มันแต่ละอย่างจั่วทรงเรือใบ
้
อะไรเงี้ยต้องไปชม
ก็คือ โอ้ต้องไปแล้วค่ะ
ต้องไปชมเพราะมันเป็นการเรียนรู้เราทำเป็นเรียกว่าแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีประวัติศาสตร์วิถีชีวิตชุมชนริมแม่น้ำสุพรรณบ้านฉันจ้า
โอ้ครบทุกอย่างทีนี้เมื่อกี้ที่บอกว่าเวลาน้ำไม่ท่วมเวลาแบบช่วงเวลาหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครบ อืม จ้า
คนในชุมชนก็จะลงมาทำกิจกรรมด้านล่างของเรือนไทยอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาจะต้องมีวิถีชีวิตที่
ใช่
ทำกันมาเป็นกิจวัตรตั้งแต่สมัยโบราณ
ถูก
วิถีชีวิตของชุมชนบ้านแหลมคืออะไรบ้างคะ
มรดกภูมิปัญญาวิถีของคนชุมชนบ้านแหลมเรา
ค่ะ
หนึ่งนี่เลยก่อนครับถ้าด้านอาหารนะเนาะ ด้านอาหารการกินเนี่ยเขาจะมีอาหารที่เป็นเขาเรียกเป็น ถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า signature
เออมี signature คืออะไรนะ
ใช่ไหม ไปบ้านฉันแล้วต้องทานสิ่งนี้นั่นคือน้ำพริกไปนา
น้ำพริก
ไปนา
น้ำพริกไปนา
อยากรู้ประวัติไหมครับ
อยากรู้ค่ะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
มาเลยค่ะ
เล่ามันไงไม่ดีนะลองให้ฟังดีกว่า
อุ๊ยร้องเลยเหรอคะ
ลองให้ฟังเลยครับ
อยากรู้ประวัติของน้ำพริกไปนาค่ะพี่โสพล
ลองฟังดู เอ้ยน้ำพริกเผาโบราณประมาณ100 กว่าปีน้ำพริกเผาสูตรนี้เขาจะไม่ใส่น้ำตาลเผาหัวหอมกระเทียมละพริกย่างเอามาเป็นสูตรในตำนานละตั้งแต่ไรๆกลิ่นหอมอบอวนนั้นชวนให้รับ ประทานก็เชิญชิมเถิดท่านน้ำพริกไปนาง่ายเอ้าเอชา
เอ
เอชา
เอชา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 
ชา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  หน่อยแม
อ๋อ
่
แสดงว่าน้ำพริกไปนาก็คือน้ำพริกเผาที่ไม่ใส่น้ำตาลที่เป็น signature ของบ้านแหลม
ใช่ ที่เมื่อก่อนเขาบอกว่าบ้านไหนนะสาวๆตำครกปุ้ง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 ดังละเอียดอะไรเงี้ยนั่นน่ะคือแม่ศรีเรือน
โอ้โห
ที่ตำอะไรเงี้ยแล้วพริกเนี่ยตำพริกกันทีฮัดช่วยกันอะไรเงี้ยเพราะมันเผา
ค่ะ
พริกนี่เขาไปย่างก่อน
อืม
ย่างเตาถ่านมาก่อนเตาถ่านหมดเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็กระเทียมหัวหอมเนี่ยเผา แล้วตรงเนี้ยเขาคือเมื่อก่อนเนี่ยบ้านเราเนี่ยไม่มีใส่น้ำตาลอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับผมวันนี้ก็เอามาด้วยนะ
เอามาด้วยเหรอคะ
เอามาด้วย
เดี๋ยวเราต้องลองแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเราต้องลองแล้วล่ะค่ะทีนี้นอกจากอาหารยังมีอย่างอื่นอีกไหม
<laughs> นะครับ เมื่อกี้ของคาวของหวาน
ของคาวเอาของหวาน
ของหวานอ่ะของหวานก็มาฟังของหวานด้วยแล้วกัน
ได้เลยค่ะ
เอิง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 เอ้ยขนมกะแลแปะตระกูลเดียวก็ทองม้วนพี่มารัดเห็นสมควรจะอนุรักษ์กันไว้เป็นขนมโบราณของพ่อแม่เรามาตั้งแต่ปู่ย่าและญาติโยมผู้ใหญ่ขนมกะแลแปะอนุรักษ์กันไว้เถิดเอ้าขนมกะแลแปะอนุรักษ์กันไว้เถิดให้ฉันจะขอทูลเถิดเพราะเป็นขนมมุสลิมไทย
เอชาเอชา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 หน่อยแม่ <laughs> โอเค
เอชา เอชา ละชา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  หน่อยแม่
ได้ขนมหวานแล้ว
ใช่
เมื่อกี้เป็นน้ำพริกได้ขนมหวานแล้วมีอะไรอีกคะ
มาสุพรรณมาบ้านฉันมาบางปะม้า หมายถึงปลา ม้า มาทานปลาม้าปลาม้าเนี่ยถือว่าเป็นเมนูประจำจังหวัดสุพรรณบุรี
ชื่อปลาว่าปลาม้าเหรอคะ
ปลาม้าใช่ปลาม้าปลาม้ามันร้องได้ แล้วปลาม้าเนี่ยเป็นปลาม้าที่
อ๋อ
มีเขาเรียกว่า มีเพศผู้เพศตัวเมียเนี่ยตัวเดียวกัน
ปลาม้าก็คือปลาที่ว่ายอยู่ในน้ำ
ใช่ใช่ที่เขาเรียกปลาม้าเพราะว่าครีบข้างหลังเนี่ยมันเวลามันตั้งขึ้นมาเนี่ยแผงหลังเนี่ยมันคล้ายๆม้า
อ๋อ
ใช่ สุนทรภู่ยังเอาไปแต่งเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกันทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ
เล่าทั้งหมดแล้วเจออะไรบ้างในพื้นที่ในวิถีชีวิตจริงๆเนี่ยต้องขอขอบคุณสุนทรภู่ที่ได้แต่งเรื่องราวเกี่ยวกับ ของสุพรรณเอาไว้เนี่ยเขาแต่งกันไว้ในทั้งหมดเนี่ยนะครับเขาเรียกเป็นโครงสี่สุภาพแล้วแต่งครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิต แล้วเขาเรียกไปหาคุณสมบัติในที่ สุพรรณ แล้วเขาพูดถึงในวิถีของชุมชนบ้านแหลมเมื่อประมาณ190 ปีมาแล้วด้วย
ก็แสดงว่าบทกลอนของสุนทรภู่กลอนนี้เล่าทุกอย่างของวิถีชีวิตของชุมชนบ้านแหลม
ถูก
ถ้าอย่างนั้นขอลองฟังหน่อยได้ไหมคะขอทบทวนวิชาภาษาไทย
มาเลยมาเลยก็คือวิถีชีวิตที่เรามีเห็นอยู่เนี่ยผมขอยืนยันนะคุณบีมนะ
ค่ะ
เรายังไปเห็นสัมผัสได้ มันกำลังบอกว่าชุมชนบ้านแหลมเนี่ยเขาเก็บเกี่ยวมรดกทางภูมิปัญญาของ วิถีเอาไว้ให้มันเป็นให้ลูกหลานได้สืบทอดไปเพราะมันยังเป็นชุมชนที่แบบสะอาดดั้งเดิมมากสุนทรภู่แต่งทั้งหมด 462 โคลงถูกไหมครับแต่แต่งเกี่ยวกับอำเภอบางปะมาเนี่ย21
ค่ะ
โคลง
อืม
แต่แต่งเกี่ยวกับชุมชนบ้านแหลมเนี่ย4 โคลงด้วยกันเป็นบทโคลงด้วยกัน เรา ผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ มันก็จะฟังแล้วเราก็จะเห็นเลยโอ๊ยณตอนนั้นมันเป็นมายังไงมันมีพี่ของเป็นยังไงมั่งนะครับเดี๋ยวลองฟังแล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะ
ลมเรื่อยเฉื่อยใช้ใบดารา
อืม
ถึงย่านบ้านดาราลกเลื่อ สองเรือนเพื่อนผู้จาเจ้านั่งระวังเอ่ยคิดใครได้ชิดเชื้อช่วยเฝ้าเย้าเรือนใบล่มลมเล่นลีลาเราหนุ่มชุ่มชื่นพาพวกล้อง อีเหนาเขามะละกากลเม็ดมากแห่ฟังสนอเพาะพังพักพร้อมซ้อมเสียงถึงชีปะขาวย่านนี้โบรำชีไม่เห็นกาดำตื่นร้อง สาวบ้านย่านนั้นทำแทงพวกจมูกแห่สร้างแต่คำพร่ำพร้อมชื่อนี้ชีปะขาวขาวอื่นหมื่นสิ่งล้วนนวลขาวแพรผ่าฟ้าดินดาวดูพ้องขาวดูคู่เดียวหนึ่งเบื่อเหลือแห่ขาวบ่อเบื่อเนื้อน้องนุ่มนิ้วผิวขาวคุ้งขวางกลางบ้านชื่อชี้หนทางทิศทุกตำบลบอกแจ้งอยู่กลางวางมณฑลทางร่วมลมแห่คนเปลี่ยนเพี้ยนชื่อแย้งย่านนี้ยี่หนบางตาม้าป่าอ้อกอละกำ ไม้ไผ่ใหญ่สลวยรำสร่างเฟืองสาวบ้านย่านนั้นทำที่ไล่ไว้แห่ปลูกผักฟักแฟงลูกห้อยย้อยสวัย จบ
ขอโทรหาครูภาษาไทยแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ <laughs>
<laughs>
บางคำคือเป็นคำสละสลวยซึ่งแบบว่าพอคนรุ่นใหม่ฟังแล้วอาจ
ใช่ เออเนาะ
จะไม่ชัดเจนเท่าไหร่
เพราะมันเป็นมัน
ขอแบบแปลชัดๆนิดนึงได้ไหมคะ
โอเคเราเอาไปถึงท่อนๆเลย
ได้เลยค่ะ
ว่าให้มันถึงอะไรถูกไหมล่ะ
ได้เลยค่ะ
เมื่อกี้เนี้ยผมพาน้องบีเนี่ยเที่ยวบ้านแหลมไปแล้ว7 กิโลนะ
7 กิโลเลยเหรอคะ
7 กิโลเมื่อกี้เนี้ย
ถึงว่าหอบเลยค่ะ
เจ้าฟังไปปั๊บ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 ไปเนี่ยมันผ่านเป็นโค้งปุ๊บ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 7 กิโลขึ้นมาอีกทีนะครับ บทแรกที่บอกว่า ลมเลื่อยเชื่อนใช้ใบดารา
ค่ะ
ถึงย่านบ้านดาราลกเลื่อ สองเรือนเพื่อนพูดจาเจ้านั่งระวังเอ่ยคิดใครได้ชิดเชื้อช่วยเฝ้าเย้าเรือนลองแปลสิแล้วก็แถวเนี้ย ใบล่มลม
ลมพัดเย็นสบาย
ใบ เย็นๆตอนเย็นๆสองหนุ่มนะมีบ้านเรือนไทยนะเฮ้ยเดี๋ยวกูจะไปร้องเพลงฝากเพื่อนไว้หน่อยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูจะไปร้องรำทำเพลงกัน
อ๋อ อ๋อ
เห็นไหม จับประเด็นไว้ ง่ายๆ แต่พูดอย่างนี้ไม่ได้เขาก็ต้องเป็นบทกลเล็กสุนทรภู่ก็จะบทเจ้ากรอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
แล้วถอนอีกท่อนหนึ่งว่าถึงชีปะขาวย่านนี้โบลำ
โบรำคือการแสดง
โบคือผู้หญิง
อ๋อ
รำคือ นางรำบ้านนางรำ
มาถึงบ้านนางรำ
เมื่อกี้บ้านนี้บ้านดาราบ้านดาราเป็นอะไรก็ดาราไง รู้จักดาราไหม
ดารานักแสดงนัก
ได้ไหม
นาฏศิลป์รำ
สมัยนี้ บ้านนั้นเมื่อกี้เนี่ยผ่านมาบ้านนั้นคือเป็นบ้านผู้ชายร้องเพลงกัน
ค่ะ
มาบ้านนี้บ้านชีบะขาวเป็นบ้าน
นางรำ
นางรำแล้วนางรำเป็นไงขาวมากนะ
โอ
ฟังดีนะพวกนี้
้
ถึงชีบะขาวย่านนี้โบรำชีไม่เห็นกาดำตื่นร้อง ชาวบ้านย่านนั้นทำแทงพวกฉมวกแห่ฉมวกคือฉมวกหากินผู้ชายสมัยก่อนที่แทงปลาแทงกบ พม่าแทงกบ แทงอะไรเงี้ยถึงชีพขาวย่านนั้นโบราณชีไม่เห็นกาดำตื่นร้อง ชาวบ้านย่านนั้นทำแทงพวกจมูกแห่สร้างแต่คำพร่ำพ้องบ้านนี้ชีพขาวขาวอื่นหมื่นสิ่งล้วนนวลขาวแพรผ่าฟ้าดินดาวดุดพ้องขาวดูคู่เดียวหนึ่งเบื่อเหลือแห่ขาวบ่เบื่อเนื้อน้องนุ่มนิ้วผิวขาวลองแปลที่คำนี้คืออะไร
อันนี้ยอมแพ้ค่ะ
เขาบอกว่า ท้องฟ้าผ่าปั๊บปั๊บท้องฟ้าขาวไหม
อ๋อค่ะ
ขาวเลยนะขาวปั๊บแล้วก็หายไปใช่ไหมแต่มานางมาที่เนี่ยบ้านชีพขาวเนี่ยนางคนเนี้ยผู้หญิงเนี่ยขาวนานมาก
คือขาวกว่าสายฟ้าอีก
ทั้งตัวสมัยก่อนนางรำเนี่ยแบบเขาโพกหน้าตาแต่งตัวขาวหมดเลยนะ เห็นไหมสมัยก่อนนางรำเขาจะ แต่งตัวเป็นขาวเป็นนั่นแหละขึ้นมาทีหนึ่ง
โหแสดงว่าบีมไปอยู่ชุมชนนี้ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
เพราะ
เพราะว่า
ขาวขาว
<laughs> ไม่ตรงคุณสมบัติ
ขาวขาวขาว ขาวขาวอยู่เงี้ยก็จะเห็นอยู่
โอเค โอเคขาวกว่าสายฟ้าขาวกว่าท้องฟ้าที่ขาวโพลนอยู่ตอนนี้
ที่ขาวกว่าหมายถึงว่าขาวนานกว่าเพราะสายฟ้ามัน
อ๋อขาวนานกว่า
แป๊บแป๊บแป๊บแล้วมันก็หายไป
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมแต่นางรำเนี่ยเขายังอยู่นาน
อืม
นั้นครับ
มาต่อค่ะท่อน
อีกท่อนหนึ่งอีกใช่ไหมมีลาวก็เลยบ้านกับคุ้งขวางบางบ้านชื่อชี้หน
อีกท่อนหนึ่ง
ชื่อชี้หน ทางทิศทุกตำบลบอกแจ้งอยู่กลางวางมณฑลทางร่วมรวมแห่ คนเปลี่ยนเพี้ยนชื่อแย้งย่านนี้ยี่หนเป็นสองทาง ง่ายๆคุ้งขวางกลางบ้านคุ้งคือแม่น้ำ ขวางกลางบ้าน
ก็คือมีบ้านอยู่สองฝั่งแม่น้ำ
มีว่างอยู่สองฝั่งแล้วคุ้งมันขวางมันพุ่งเข้าไป
ค่ะ
มันก็กลายเป็นทางแยกใช่ไหม คุ้งขวางกลางบ้านชื่อชี้หนชี้หนคือ ชี้หนทาง เนี่ยคุ้งขวางกลางบ้านชื่อชี้หนเนี่ย บอก เดี๋ยวก่อนนะ คุ้งขวางกลางบ้านชื่อชี้หนทางทิศตรงบนบอกแจ้งอยู่กลางว่างมณฑลทางร่วมลมแห่มณฑลสมัยรัชกาลที่5เป็นการปกครองแบบมณฑลเทศาภิบาล
อื ม
เมื่อก่อนมีจังหวัดเรามีจังหวัดมีอำเภอกันที่6อยู่กลางวังมณฑลทางร่วมรวมแห่คนเพี้ยนเปลี่ยนชื่อแย้ง
ค่ะ
ย่านนี้ยี่หนจากชี้หนกลายเป็นยี่หน
ยี่หน
ยี่หน
ยี่หนนี่คือ
ยี่คือสอง เมื่อก่อนเนี่ยชี้หนคือแบบล่องเรือมาจากไหนวะทางนี้ชี้ไปทางนี้ทางนี้นี่ชี้หนทางไง
อ๋อก็คือสองทาง
ชี้ที่ไปมาแล้วจังหวะเนี้ยแม่น้ำมันมาปั๊บเนี่ยแล้วมันแยกไปสองฝั่งก็เป็นสองทางก็เป็นยี่หนไง
อื มค่ะ
คือเขาจะเอาเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเป็นบริบทเรื่องของวิถีชีวิตของเป็นจริงๆเข้ามาได้ด้วยครับ
ค่ะ โอ้โหมาเป็นบทกลอนอย่างนี้แล้วยาวๆแล้วเล่ายาวๆมีคำขวัญไหมคะ
ใช่ โถมีอยู่แล้วไม่มีได้ยังไงบ้านฉัน
อ๋อ บ้านฉันคำขวัญอะไรคะ
เอาคำฝันมันมีจะว่าคำฝันประจำตำบล คำฝันประจำชุมชน
ค่ะ
คำฝันประจำส่วนตัวเอาคำฝันไหนจ๊ะเอามี
อุ้ยมีส่วนตัวด้วยเหรอคะอ่ะเอาใหญ่ก่อนเอาใหญ่เอาตำบลก่อน
เอาใหญ่ก่อน เอาตำบลก่อนเลยต้องยกจอเข้ามานะครับตำบลคือ เดี๋ยวลืมแล้วเนี่ย
<laughs>
โอเคบ้านแหลมงดงามตามวิถีประเพณีตักบาตรกลางน้ำ เลิศล้ำหัตถกรรมพื้นบ้าน สืบสานอุทยานมัจฉามิมัจฉา
โอ
ก้าวหน้าเกษตรกรรมเด่นดี
้
กลุ่มสตรีอาสาพัฒนา ชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีจ้า
โอ้มีท่าด้วย
อ้าวมันต้องจบด้วยมันขึ้นมาทีหนึ่ง
นี่มาต่อกันที่ชุมชนค่ะ
เขาฝันประจำชุมชนมาบ้านชั่นแล้วลงจะโล่งรักถ้าได้พักรักหมดใจเลยจ้า
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
<laughs> จ้า
อุ้ยต้องอยากลองไปแล้วยังเหลืออีกหนึ่งคำขวัญค่ะ
เห็นไหม เขาฝันเลย
คำขวัญส่วนตัวของพี่โสพล
เก็บไว้มั่งก็ได้นะเธอ
อ๋อ
<laughs> เอาไว้อยากรู้คำมั่นสุดท้ายต้องไปสัมผัสวิธีบ้านฉัน
โอ้โหต้องอยากลองไปเลยค่ะ
ไปเขาเรียกว่าไปเลี้ยวเลาะเที่ยวท้องร่องวิธีคนเนอร์บ้านแหลมสุพรรณจ้า
โอ้ภาษาก็คือจะเป็นภาษาสุพรรณเลยก็จะเน่อๆใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่
น่ารักมากเลยอ่ะทีนี้เราได้เห็นถึงวิถีชีวิตได้เห็นถึงรูปแบบการดำรงชีวิตรวมไปถึง
นะฮะ
มรดกทางภูมิปัญญาที่ทางพี่โสพลได้เล่าให้ฟังแล้ววันหนึ่งเนี่ยทำไมเราถึงกลายมาเป็น
จ้ะ จ้ะ
ชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมบ้านแหลมได้เป็นชุมชนท่องเที่ยวกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนตำบลบ้านแหลม
ขอบคุณคุณบีมากเป็นคำถามที่แบบดีมากๆแล้วเป็นคำถามที่ มันแบบกุ้งลึกของหัวใจเราเนาะ เอาตรงๆเลยนะ <coughs> เราเนี่ยเราคนสุพรรณ
ค่ะ
ครั้งหนึ่งเราเกิดที่นี่เราต้องการถ้าเราจะตายเนี่ยรู้ตรงๆเราก็อยากทำอะไรให้มันที่ชุมชนเราเนี่ยสักครั้งหนึ่งที่ว่าเราสามารถที่ทำได้
อืม
ผมเป็นคนคนหนึ่งตระกูลหนึ่งตระกูลพันธุ คุณแม่ทับทิมทองเนี่ยเราสามารถมี เขาเรียกว่ามีภูมิปัญญา มีอาชีพมีรายได้ขึ้นมาได้เนี่ย ทุกวันนี้เราก็ได้จะกลับไปตอบแทนของคนในชุมชนเราได้
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นเนี่ยมันต้องตอบแทนแผ่นดินบ้านเราก่อนตระกูลเราก่อนให้แม่เราอยู่สบายก่อนได้นี่คือจุดง่ายๆเลยคุณแม่ผมเนี่ยมีถ้าเล่าเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็มันจะมองภาพกันให้มันชัดๆคุณยายผมเนี่ยเป็นหลานของขุนดาบเงิน
ค่ะ
มีบ้านเรือนไทยอายุปัจจุบันประมาณ150 ปีนะ
โอ
คุณยายมีลูก 14 คนด้วยกัน
้ ค่ะ
นะครับคุณแม่ผมเป็นลูกคนที่2อันนี้ต้องเล่าแบบเป็นให้เห็นว่าเป็นก้นลึกคืออะไรใช่ไหมครับ คุณแม่ผมเป็นลูกคนที่2ของคุณยาย นะครับแล้วคุณแม่ผมมีลูก9 คนด้วยกัน ตายดีนะมีลูก9 คนด้วยกันผมเป็นชาย4แต่ผมไม่ได้ขายบะหมี่เกี๊ยวนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ มีลูก9 คนนะเป็นผู้หญิง5ผู้ชาย4ผมเป็นผู้ชายคนที่4นะครับหลังจากที่ผมมีอาชีพเรียบร้อยเนี่ยเชื่อไหมครับ ฟังดูทั้งหมดเนี่ยเอาง่ายๆกับแม่ก่อนลูก9คนที่คุณแม่ผมเลี้ยงลูกมา9คนเนี่ยโดยที่คุณพ่อผมเสียไปเมื่อต้อง ประมาณเกือบ30 ปีแล้วอะแม่เลี้ยงลูกมาตั้งนั้นมาทีใช่ไหมครับแล้วทุกคนเนี่ยเราโตขึ้นมาเนี่ยทุกคนก็ต้องออกไปด้านนอก ไม่อยู่ในพื้นที่เลยนะไปทำมาหากิน คุณบีมเชื่อไหมผมเนี่ย เล่ากลับไปเมื่อ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยปีหนึ่งผมกลับบ้านไม่เกิน5 ครั้งเอง
ทำไมกลับแค่นั้นเองล่ะคะ
ฟังแล้วน้อยมากนะ คนที่เป็นอย่างผมเยอะนะผมว่านะ
แล้วทำไมจากเด็กที่ไม่กลับบ้านมาแบบปีหนึ่งกลับบ้านแค่5 ครั้งกลายมาเป็นคนที่ตั้งต้นในการพัฒนาชุมชนให้กลายเป็นชุมชนท่องเที่ยวแบบนี้ได้
มันถามตัวเองก่อนไงว่าตอนนั้นเนี่ยกลับไปกูกลับทำอะไรวะ กูก็ยังลำบากเลยอะ <laughs> กลับไปก็ไม่มีอะไรก็ มันต้องไปอยู่ข้างนอกมันต้องอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยมาจนผมอายุ42อิ่มตัวมาแล้ว นะอิ่มตัวมาแล้วลูกก็จะเรียนจบแล้วเมียก็ทุกอย่างมันแบบมันอยู่แล้วมันนิ่งแล้วเฮ้ย
ค่ะ
จากนี้ไปเนี่ยกลับไปตายที่บ้านแต่จะไม่ตายอย่างหมาข้างถนน
อืม โอ
คือคิดเป็นอย่างนี้ไม่เลยนะก็คือกลับไปทำอะไรให้มันแบบจะตายทั้งทีเนี่ยให้มันนั่งขึ้นมาทีใช่ไหมก็เลยอยากกลับไปอยู่ที่บ้านตัวเองไปทำกิจการที่บ้านทักอย่างขึ้นมาทีหนึ่งก็ปรึกษากับแม่กับพี่น้องร่วมกันก็คุยกัน
้
ก็จะทำเปิดเป็นร้านอาหาร
ค่ะ
อันนั้นไม่ได้คิดเรื่องชุมชนก่อนเลยนะ
ค่ะ
คือคิดว่าทำแค่ครอบครัวเราก่อน
ค่ะ
ทำยังไงแม่เราเนี่ยมีลูก9 คนแม่อยู่บ้านแค่คนเดียวนะแล้วบ้านหลังใหญ่นะเป็นเรือนไทยโอ้โหใหญ่บ้านอยู่คนเดียวแม่ก็กลัวแม่ก็ถามว่าเมื่อไหร่เองจะกลับมาเองจะกลับมาไอ้คนนู้นถามคนนู้นคนนี้อย่างเงี้ย แล้วกลับไปทีเนี่ยไปบ้านทีแม่ก็ซื้อน้ำพริกเผามาฝากเอาอันเนี้ยน้ำพริกเผาไปนาเนี่ยเอามาฝากให้กินให้เกินกลับไปบ้านทีก็แม่อย่างเงี้ย เมื่อไหร่มึงจะกลับมาจะทำอะไรกินแม่อะไรเงี้ยรอสักนิดหนึ่งเนี่ยจังหวะผมเนี่ยลูก9 คนเนี่ยผมได้ผมโอเคแล้ว ฐานะเราได้แล้วก็เลยกลับไปบ้าน เดียวให้มันก็ยังไงอยู่นะมันยังไม่แน่ใจใช่ไหมผมก็เลยเอาง่ายๆเลยครับเปิดไปร้านอาหาร
เริ่มจากเปิดเป็นร้านอาหารก่อน
อาหารก่อนเลย นะครับแล้วก็มีปลาม้าเด่นใช่ไหม ต้มยำปลาม้าทำปลาม้ามีกุ้งนะ ขึ้นมาอีกทีหนึ่งแล้วก็ทำแม่บอกว่าโอ้โหปลาม้าแล้วใครจะมากินคุณเนี่ยแล้วบ้านเราอยู่ลึกข้างในมากใครจะมากินบอกแม่ครับผมไม่ได้ขายคนในบ้านเราขายคนข้างนอก ให้เข้ามาหาเรา
มันเริ่มจากแนวคิดนี้
ใช่ใช่
จนพัฒนามาเรื่อยๆใช้เวลากี่ปีคะกว่าจะกลายเป็นชุมชน
พัฒนาตรงนี้มาผมทำตั้งแต่เมื่อปี52แล้วก็มารวมกลุ่มกันกับชุมชนเนี่ยปี54
ก็10 ปีพอดี
10 ปีแล้ว
10 ปีพอดีที่เราได้มารวมกลุ่มกันเป็นชุมชนแบบนี้
แล้วก็เป็นกอบเป็นกำเนี่ยที่มีกรมเข้าไปสนับสนุนเนี่ยอะไรพวกนี้ประมาณตั้งแต่ปี57
โอ้โห
คือเป็นชุมชนที่ตั้งขึ้นมาเองจากครอบครัวตัวเองแล้วก็ขยายจากในอ่ะออกไปข้างนอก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 ขึ้นมาทีหนึ่ง
ตอน
เพราะอะไรอย่างนี้คุณบีมมาทำร้านอาหารปั๊บเนี่ยผมก็แบบมีล่องเรือไง แล้วผมเป็นคนพูดที่พูดโอเครู้เรื่องแบบนี้ขึ้นมาก็เล่าแล้วผมผ่านในบ้านไหนรู้จักหมดเลยไง
อ
ในืบ้านคนนั้นคนนี้คนนี้บ้านนี้ขายผักบ้านนี้ขายปลาทำขนมนักเที่ยวกินข้าวในเรือเงี้ย
ม
คุณโสพลอยากแวะเรื่องนี้ขนมอะไรนะหอมยังไงซื้อไปไหมอะไรขึ้นมาเงี้ยนึกออกปะ
ก็คือเป็นวิถีชุมชนชาวบ้านรู้จักกันหมดเป็นเครือข่าย
มันก็เป็น เราไม่ได้สร้างเลยนะมันเป็นเดิมๆที่มีอยู่แล้วนักท่องเที่ยวเข้าไปซึมซับอยู่แล้วไงเขาอยาก
ค่ะ โอ
นึกภาพออกนะผ่านวัดเนี้ยโอ้โหอยากเข้าวัดเนี้ย
้
แล้วก็เล่าเรื่องให้ฟังนี่บ้านนี้บ้านนั้นขุนนะบ้านท่านหมื่นนะมีเรื่องเล่ามาเขาฟังแล้วเขาก็ อึ้งแล้วเขาก็เฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอ
คือมีเรื่องราว
อ๋ออยากนอนบ้านเรือนไทยผมบอกว่าพี่รู้ไหมนอนเรือนไทยนี่นะสมัยก่อนเนี่ยข้าราชการชั้นสูงนะเจ้าต้องสมต้องนี้มันจะมีเมื่อก่อนเป็นได้ ไพร่ขุนมูลนายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคนที่มีเรือนไทยได้เนี่ยนะ ต้องเป็นระดับของเป็น ขุนไปนะ
โอ้โหฟังแบบนี้คือแบบ
เขาฟังว่าโอ้โหกูอยากนอนบ้านขุนเว้ยใช่ไหม
<laughs> อยากไปเที่ยวด้วย
ไปเที่ยวด้วย
อยากไปเที่ยวที่บ้านแหลมด้วยตอนนี้เนี่ยท้องร้องแล้วเพราะว่าพี่โสพลบอกว่ามีอาหารการกินแต่ทีนี้พอมันเรื่องท่องเที่ยวแล้วเรื่องท่องเที่ยวที่มันเป็นวิถีชุมชนของชาวบ้านที่มันเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายแล้วก็มีลักษณะการท่องเที่ยวที่ไม่เหมือนใครก็คือล่องเรือได้ด้วย
อย่างเงี้ย อืม อืม ครับ ครับ ใช่
อะไรได้ด้วยมีร้านอาหารอย่างนี้เนี่ยบีมอยากจะไปท่องเที่ยวค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเวลาไม่พอจริงๆค่ะ
อืม เอาแม
เทปห่น้าพี่โสพลต้องพาหนูไปเที่ยวที่บ้านแหลมให้เห็นภาพชัดๆนะ
จ้า
ได้เลยค่ะ
เสียดายเสียดายเสียดาย
เสียดายจริงๆเลยค่ะเดี๋ยวเทปหน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ชุมชนบ้านแหลมจะดูว่าจะมีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจจะน่าสนใจเหมือนกับที่พี่โสพลไกด์ไว้เล็กๆอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาคุยกันค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่โสพลมากๆเลยนะคะที่มา
จ้า จ้า จ้าชุมชนตำบลบ้านแหลม
ชุมชนตำบลบ้านแหลมเดี๋ยวเทปหน้าเราไปเที่ยวกันค่ะแต่ว่าตอนนี้ต้องขอขอบคุณพี่โสพลก่อนค่ะคุณผู้ชมคะถ้าไม่อยากจะพลาดสำหรับการไปท่องเที่ยวเชิงชุมชนที่ชุมชนบ้านแหลมนะคะอย่าลืมติดตามในเทปหน้าค่ะเดี๋ยวพี่โสพลจะมาพูดคุย
จ้า จ้า
เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆ ที่เมื่อคุณไปท่องเที่ยวนะชุมชนบ้านแหลมแล้วคุณจะได้พบเจอกับอะไรบ้าง พบกันได้ในรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ค่ะ เจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ